สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นสำคัญจากเอกสารประกอบการเรียนรู้นะครับ เรื่องเอ่อการใช้บังคับกฎหมายอาญาในส่วนที่เกี่ยวกับเวลา ซึ่งผมว่ามันเป็นหลักที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนมากๆเลย คือเราจะมาดู สอง มุมหลักๆนะครับ มุมแรกก็คือ ถ้าเกิดมีกฎหมายอาญาฉบับใหม่ออกมา แล้วมันดันเป็นผลดี หรือที่เรียกว่าเป็นคุณกับคนที่กระทำความผิดไปแล้วเนี่ย มันจะย้อนหลังไปช่วยเขาได้ไหม แล้วก็อีกมุมหนึ่งคือเรื่องวิธีการเพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็น่าสนใจเพราะหลักการเรื่องเวลามาดูจะต่างออกไปเลย โอเค เรามาลงลึกเรื่องนี้กันครับ ปกติแล้วเนี่ยหลักใหญ่ใจความเลยก็คือ กฎหมายอาญาจะไม่มีผลย้อนหลังไปลงโทษใครใช่ไหมครับสำหรับการกระทำที่เกิดก่อนกฎหมายนั้นๆ จะมีผลบังคับใช้ อันนี้ก็ตรงตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองวรรคแรกเลย แต่แต่จุดที่น่าสนใจคือมันมีข้อยกเว้นไงครับ ถ้าการย้อนหลังนั้นน่ะมันกลายเป็นคุณหรือเป็นประโยชน์กับผู้กระทำผิด อันนี้กฎหมายยอมให้ย้อนหลังได้ ตามมาตราสองวรรคสองแล้วก็มาตราสาม
ใช่ค่ะ หลักการเรื่องการย้อนหลังที่เป็นคุณนี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ มันสะท้อนเรื่องความเป็นธรรมด้วยนะคะ ถ้าจะแบ่งหลักๆ เลยเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง กรณีใหญ่ ๆ กรณีแรกนะคะ ตามปอมาตราสองวรรคสองเลยก็คือ กฎหมายที่ออกมาใหม่เนี่ยบัญญัติให้การกระทำนั้นไม่เป็นความผิดต่อไป
อ่า คือยกเลิกไปเลย
ค่ะ ผลก็คือถ้าคดียังไม่ถึงที่สุดนะคะ คนที่ถูกดำเนินคดีอยู่ก็จะพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิดไปทันทีเลย คดีก็จะเอ่อระงับไป
แล้วถ้าคดีถึงที่สุดไปแล้วล่ะครับ ตัดสินไปแล้วว่าผิด
ถ้ามีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษไปแล้วนะคะ ก็ให้ถือว่าผู้นั้นน่ะไม่เคยต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิดนั้นเลย ถ้ากำลังรับโทษอยู่โทษก็สิ้นสุดลงทันทีค่ะ มีตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นจริงนะคะ อย่างเช่น ฎีกาที่ หกสองหกแปด สองห้าห้าศูนย์ อันนั้นเป็นกรณีความผิดของบรรณาธิการนะคะ ที่ตอนหลังมีพรบจดแจ้งการพิมพ์ออกมายกเลิกความผิดตามกฎหมายเก่าไป
อืม ชัดเจนครับ นั่นคือกรณียกเลิกความผิดไปเลย แล้วถ้ากฎหมายใหม่ไม่ได้ยกเลิกความผิด แต่ว่าเนื้อหามันเปลี่ยนไปแบบต่างจากของเดิมล่ะครับ
อ่า อันนั้นก็จะเป็นกรณีที่ สอง ค่ะ ตามปอมาตรา สาม คือกฎหมายใหม่อาจจะยังบอกว่าการกระทำนั้นผิดอยู่นะคะ แต่ว่าบทบัญญัติบางอย่างมันต่างไปจากกฎหมายเดิมที่ใช้ตอนที่เขากระทำผิด หลักการสำคัญเลยคือ ให้ใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นคุณแก่ผู้กระทำความผิดไม่ว่าในทางใด
ไม่ว่าในทางใด
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าคดียังไม่ถึงที่สุดนะคะศาลก็ต้องเปรียบเทียบกันเลยค่ะ ระหว่างกฎหมายเก่ากับกฎหมายใหม่ แล้วก็เลือกเอาเฉพาะส่วนที่ดีที่สุด หรือเป็นคุณที่สุดกับจำเลยมาใช้บังคับ
การเปรียบเทียบว่าอะไรเป็นคุณนี่คงไม่ใช่แค่ดูว่าโทษจำคุกน้อยลงอย่างเดียวใช่ไหมครับ มันน่าจะซับซ้อนกว่านั้น
ถูกต้องค่ะ มันต้องดูหลายอย่างเลย อาจจะเป็นเรื่องประเภทโทษตามมาตรา สิบแปด อย่างเช่นกฎหมายใหม่อาจจะไม่มีโทษจำคุกแล้วเหลือแต่โทษปรับ หรือว่าอัตราโทษขั้นสูงมันต่ำลง หรือว่ามีโทษให้เลือกหลายอย่างมากขึ้น หรือบางทีเหตุฉกรรจ์เหตุเพิ่มโทษบางอย่างในกฎหมายใหม่มันไม่มีแล้ว คือต้องดูให้รอบด้านจริง ๆ ค่ะ อย่างตัวอย่างที่น่าจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ก็มีฎีกา ห้าห้าสามหนึ่งสองห้าห้าหนึ่ง
อืม
อันนั้นเป็นกรณีพรบการทำงานของคนต่างด้าว ที่กฎหมายใหม่ออกมาเนี่ย ยกเลิกโทษจำคุกไปเลย แต่ดันไปเพิ่มโทษปรับให้สูงขึ้นซะงั้น
อ้าว อย่างนี้ศาลจะเลือกยังไงครับ
ศาลท่านก็เลือกใช้ส่วนที่เป็นคุณจากทั้งสองฉบับเลยค่ะ คือไม่ลงโทษจำคุก อันนี้เอาตามกฎหมายใหม่ แต่ในส่วนของโทษปรับเนี่ย ก็ไปใช้โทษปรับตามอัตราของกฎหมายเก่า ซึ่งมันไม่สูงเท่ากฎหมายใหม่ที่เพิ่งออกมา
อ๋อ คือผสมกันได้เลย เอาส่วนที่ดีที่สุดของแต่ละฉบับมารวมกัน
ใช่ค่ะ เอาส่วนที่เป็นคุณที่สุดไม่ว่าจะมาจากฉบับไหน ทีนี้ถ้าคดีมันถึงที่สุดไปแล้วล่ะคะ แต่ผู้กระทำผิดยังรับโทษอยู่ หรืออาจจะยังไม่ได้เริ่มรับโทษเลยด้วยซ้ำแล้วปรากฏว่าโทษตามคำพิพากษาเดิมอ่ะ มันหนักกว่าโทษตามกฎหมายใหม่ที่ออกมาทีหลัง แบบนี้ศาลก็มีอำนาจแก้ไขคำพิพากษาเดิมได้นะคะ โดยกำหนดโทษใหม่ตามกฎหมายใหม่ที่มันเป็นคุณกว่า หรือในกรณีที่โทษเดิมเป็นโทษประหารชีวิต แต่กฎหมายใหม่ที่ออกมาภายหลังเนี่ยกำหนดโทษสูงสุดสำหรับความผิดนั้นไว้ไม่ถึงประหารชีวิต ก็ต้องเปลี่ยนโทษประหารชีวิตนั้น เป็นโทษสูงสุดตามที่กฎหมายใหม่บัญญัติแทนค่ะ อันนี้ก็ตามมาตรา สาม วงเล็บ หนึ่ง กับ สอง เลย
สรุปคือ เรื่องโทษเนี่ย หลักๆ คือมองย้อนไปที่การกระทำแล้วก็พยายามหาทางใช้กฎหมายที่เป็นธรรมที่สุดณวันที่ตัดสิน ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเดิมหรือกฎหมายใหม่ในส่วนที่เป็นคุณกว่า แต่ทีนี้เมื่อกี้เราเกริ่นถึงวิธีการเพื่อความปลอดภัยไว้ด้วย มันฟังดูคนละเรื่องกับการลงโทษเลยนะครับ แนวคิดเรื่องเวลาจะต่างกันด้วยไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ เพราะมันต่างกันในเชิงแนวคิดพื้นฐานเลย วิธีการเพื่อความปลอดภัยตามปอมาตรา สิบสอง เนี่ยนะคะ จุดประสงค์หลักมันไม่ใช่การลงโทษสำหรับการกระทำในอดีต
อือหือ
แต่แต่ว่าเป็นมาตรการที่มุ่งจะป้องกันสังคมจากอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต จากตัวบุคคลนั้นๆ มากกว่าค่ะ อย่างเช่น ที่เรารู้จักกันพวกการกักกัน ห้ามเข้าเขตกำหนด หรือเรียกประกันทันบน หรือคุมตัวไว้ในสถานพยาบาล หรือว่าห้ามประกอบอาชีพบางอย่างตามมาตรา สามสิบเก้า อะค่ะ
อ๋อ เน้นป้องกันภัยในอนาคต
ใช่ค่ะ เพราะเป้าหมายมันคือการป้องกันภัยในอนาคต การตัดสินใจว่าจะใช้มาตรการเหล่านี้ไหม หรือจะใช้อย่างไรเนี่ย มันก็เลยต้องดูที่สถานการณ์ปัจจุบันขณะที่ศาลพิจารณา ไม่ใช่ดูย้อนไปที่อดีตขณะที่เขากระทำผิด ดังนั้นหลักการสำคัญตามมาตรา สิบสอง ก็คือให้ใช้กฎหมายที่บังคับอยู่ในขณะที่ศาลพิพากษาค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่กฎหมายตอนกระทำผิดเหมือนเรื่องโทษ
ไม่ใช่เลยค่ะ อันนี้คือจุดต่างที่สำคัญที่สุดเลย มันสะท้อนว่าศาลกำลังประเมินความเสี่ยงณปัจจุบัน เพื่อความปลอดภัยในอนาคตนั่นเองค่ะ
ฟังดูมีเหตุผลเลยครับ เพราะเป้าหมายมันคือมองไปข้างหน้า หลักเรื่องเวลาก็เลยต้องเปลี่ยนไป ใช้กฎหมายณวันตัดสินแทน สมเหตุสมผลครับ แล้วแล้วถ้าเกิดว่ากฎหมายเกี่ยวกับวิธีการเพื่อความปลอดภัยพวกนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่ศาลสั่งใช้ไปแล้วล่ะครับ จะมีผลยังไงบ้าง
กฎหมายก็เขียนเผื่อไว้เหมือนกันค่ะ ถ้ากฎหมายใหม่เกิดมายกเลิกวิธีการนั้นไปเลยศาลก็ต้องสั่งให้ระงับการใช้ไปค่ะ อันนี้ตามปอมาตรา สิบสาม แต่ถ้ากฎหมายใหม่แค่เปลี่ยนเงื่อนไขการบังคับใช้นะคะ เช่นทำให้การบังคับใช้นั้น มันไม่เข้าเกณฑ์ตามกฎหมายใหม่แล้ว หรือกฎหมายใหม่ดูจะเป็นคุณกับผู้ถูกใช้มาตรการมากกว่าศาลก็มีอำนาจสั่งเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสม อาจจะยกเลิกไปเลย หรือปรับตามกฎหมายใหม่ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นไปตามปอมาตรา สิบสี่
อืมฮึ
หรือนะคะถ้าเกิดกฎหมายเปลี่ยน สิ่งที่เคยเป็นโทษมาก่อน ให้กลายมาเป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยแทน อันนี้ก็ให้ใช้เกณฑ์เรื่องเงื่อนไขเปลี่ยนแปลงตามมาตรา สิบสี่ เหมือนกันค่ะ อันนี้อยู่ในปอมาตรา สิบห้า แล้วก็ศาลก็ยังมีอำนาจเพิกถอนหรือสั่งงดใช้ชั่วคราวได้นะคะ ถ้าดูแล้วพฤติการของผู้ที่ถูกใช้มาตรการเนี่ยเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วตามปอมาตรา สิบหก ค่ะ
ชัดเจนมากครับ สรุปได้ว่ากฎหมายแยกวิธีคิดเรื่องเวลาอย่างชัดเจนจริง ๆ ระหว่างโทษที่ต้องคำนึงถึงความเป็นคุณย้อนหลังได้เฉพาะส่วนที่ดี กับวิธีการเพื่อความปลอดภัยที่มุ่งปัจจุบันขณะเพื่ออนาคต เลยต้องใช้กฎหมายณวันที่ศาลตัดสินเป็นหลัก
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสุดท้ายที่อาจจะฝากไว้ให้คิดต่อนะคะ ก็คือการที่กฎหมายวางหลักเกณฑ์เรื่องเวลาที่แตกต่างกันสำหรับโทษกับวิธีการเพื่อความปลอดภัยเนี่ยแหละค่ะ มันเหมือนเป็นความพยายามของกฎหมายที่จะสร้างสมดุลระหว่างหลักเป็นธรรม คือให้โอกาสผู้กระทำผิดได้รับประโยชน์จากกฎหมายที่เป็นคุณที่สุด กับอีกด้านหนึ่งคือความจำเป็นในการคุ้มครองสังคม จากอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งมันก็สะท้อนปรัชญาเบื้องหลังที่ต่างกันของมาตรการทั้งสองประเภทนี้ได้ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ครับสำหรับเนื้อหาความรู้ด้านกฎหมายดีๆ แบบนี้นะครับ โดยเฉพาะสำหรับนักศึกษามสธ และก็ผู้ที่สนใจกฎหมายทั่วไป ก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดสาระสำคัญต่างๆ ได้ที่ Facebook Page ชื่อเพื่อนนิติมสธ Podcast นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ